นี่เมื่อกี้แม่อ้อมตีไปรอบนึงละ เล่นไม่เหมือนคนอื่นเขาค่ะจะไปโหนถ้วยตะกร้าถ้วยชามแม่อ้อมนะ แล้วก็ไปตีปื๊ดข้างบนนะอะไรเนี่ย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 ปื๊ดอย่าเชียวปื๊ดปื๊ดอย่าเชียวนะลูกนะอย่านะอย่านะดูสายตามันนู่น อย่าลูกอย่า อย่า อย่านะ อ่า หนีเลย มันไม่ได้เลยเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะไม่ได้เลยไม่ได้กันจริงๆ เออ น้องตกใจหมด เล่นไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ พี่แม่พี่หมอเขาจะไม่ค่อยให้แม่ต้องคอยไปตามหวดอ่ะ มันนะคะนู่นอ่ะปีนขึ้นไปบนชั้นจานอย่างนี้ปีนขึ้นไปบน ข้าวของเงี้ยเพื่ออย่าลูกสกปรกลูกมันมีแมลงวันแม่ตีแมลงวันตายลูกไม่ได้ลูกไม่ได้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  แต่ว่าเวลาที่แม่อ้อมขยับไม้เนี่ยมันจะแบบกลัวหน่อยนึงอะ แปะแปะแปะเนี่ยมันจะกลัว สะดุ้งนะคะเวลาแม่อ้อมเพราะว่าแม่อ้อมตีจริงๆตีไม้เนี่ยใช้ไม้เนี่ยตีจริงๆเพราะว่ามันดื้อที่สุด มันไม่เข้าใจอะแม่อ้อมไม่เข้าใจมัน มันผอมมากนะคะนี่มันความเครียดของมันนะมันผอมมากเลยอะ แต่เวลามันมาเล่นมันก็เหมือนมันเล่นปกตินะแต่แบบเวลาพอคนอื่นเขานอนกันหมดแล้วเหลือมันคนเดียวเนี่ยมันจะแบบมีอาการละมันจะมีอาการแล้วแบบว่าเดินวนไปวนมาวนไปวนมา มันไม่มีความสุขจริงๆนะเอาแม่อ้อมก็ไม่เข้าใจมันอะ อ่ะอ่ะอ่ะ แต่ปื๊ดมันก็ไม่ได้อะไรมันก็อยู่ของมันนะพอถึงเวลาปุ๊บนะอ้าวเขาก็อยู่บ้านเขาเขาก็นอนแหละไม่ไม่ไม่อะไรนะคือสมมติว่าแม่อ้อมย้ายไปไปไปเล่นอยู่ในกรงใหญ่อย่างเงี้ยปื๊ดก็จะไม่ จะไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยพอแม่อ้อมจับกลับมาปื๊ดก็จะมานอนเงี้ยอยากเล่นกับไอ้ลุงนะแต่ไอ้ลุงมันไม่เล่นด้วยไงมันจะเอาจริงไง เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยมองมองแล้วเนี่ยมองแล้วเนี่ยเนี่ย ทิ้งไว้ตามลำพังไม่ได้นะสองตัวเนี้ยตายกันไปข้างนึงอ่ะ อืม อืม หลบไปลูกหลบไป หลบไปลูกอย่าไปยุ่งกับเขาลูกเข้าใจไหม หลบไป แอบอยู่ตรงเนี้ยดีแล้ว สายตายังจดจ้องอยู่ สายตายังจดจ้องอยู่ แมวโตนี่มันลำบากจริงๆ แล้วปีกวิเวกไปอยู่นู่นแล้วนะ ปีกวิเวกไป มันน่าสงสารน่ะเหมือน <laughs> จะทำไงกับมันดี น่าสงสารไม่รู้จะบำบัดจิตใจมันยังไงให้มันเหมือนคนอื่นเขา ให้มันมีจิตใจที่แบบว่าไม่เป็นเช่นนี้เนี่ย ไม่รู้จะบำบัดมันยังไงแล้วค่ะ เมฆหนูเมฆอยู่ไหนลูกหนูอยู่ไหน เมฆหนูอยู่ไหนลูกหนูอะ ยังหาไม่เจอเลยไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ว่าหนูอยู่ที่ไหนยังหาหนูไม่เจอ อ๋อ ว้ายขี้ฝุ่น ปึ๊ดขนกระต่าย <laughs> ขนกระต่ายมันเยอะค่ะ จะมาวนเวียนแถวแถวของนะคะ อ่ะจะวนเวียนแถวของจะไม่ไปอยู่ตรงโน้นหรอก มาโซนแถวแถวของ ไม่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียมันมันเป็นกระเทย ดูหางค่ะดูหาง ฟูฟ่องเลยดูหาง อย่าไปกัดของแม่นะ ไอ้เนี่ยกัดแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวถุงทรายแตก มันจะเล่นของเสียนะไอ้ลุงเนี่ยมันจะเล่นประมาณว่าเล่นของเสีย